คืนนี้ขอให้คุณฟังให้จบ เพราะบางเรื่องฟังไม่จบ มันจะตามกลับไปที่บ้าน กำแพงที่ไม่เคยเงียบ บ้านผมกับบ้านข้างๆ ถูกกั้นด้วยกำแพงปูนเก่าๆ สูงแค่หน้าอก ปูนแตกร้าวเป็นเส้นเหมือนลายเส้นเลือด มีคราบตะไคร่น้ำสีดำเขียวเกาะอยู่ตามซอก กลางคืนมันดูเหมือนกำแพงนั้นกำลังหายใจ ผมย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไม่ถึงสามเดือน เป็นบ้านเช่าราคาถูกผิดปกติ เจ้าของบอกแค่ว่า บ้านข้างๆ ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว เสียงดังอะไรก็ไม่ต้องตกใจ ลมมันแรง คืนแรกผมเชื่อคำพูดนั้น คืนที่สองผมเริ่มไม่แน่ใจ และคืนที่สามผมรู้ว่าเสียงพวกนั้นไม่ใช่เสียงลม เวลาประมาณตีสองขณะที่ทั้งซอยเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ผมได้ยินเสียง ขูด ครืด ครืด ดังมาจากอีกฝั่งของกำแพง ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงกิ่งไม้ แต่มันเหมือนเล็บคนกำลังลากไปบนปูนช้าๆ อย่างตั้งใจ ผมนอนนิ่ง เหงื่อซึมทั้งที่แอร์ยังเปิดอยู่ พยายามกลั้นหายใจเพื่อฟังให้ชัด แล้วเสียงนั้นก็หยุด ความเงียบที่ตามมาทำให้หัวใจผมเต้นแรงกว่าเสียงเมื่อครู่หลายเท่า ก่อนที่เสียงใหม่จะดังขึ้น เบากว่า ใกล้กว่า เหมือนมีใครเอาปากมาแนบกำแพงแล้วกระซิบ ได้ยินใช่ไหม ผมสะดุ้งลุกนั่งทันที เสียงนั้นไม่ดังพอจะเรียกว่าได้ยินด้วยหู แต่มันดังอยู่ในหัว ผมรวบรวมความกล้า เดินไปเปิดม่านหน้าต่างชะโงกหน้าออกไปมองบ้านข้างๆ เป็นครั้งแรกในตอนกลางคืน บ้านหลังนั้นมืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีรถ ไม่มีแม้แต่เงาคน แต่ตรงกำแพงที่กั้นระหว่างเรา ผมเห็นรอยใหม่ รอยขูดยาวๆ สดๆ เหมือนเพิ่งถูกทำเมื่อไม่กี่วินาทีก่อน และที่ปลายรอยนั้นมีคราบสีคล้ำเปียกๆ ไหลย้อยลงมาอย่างช้าๆ ไม่ใช่น้ำฝน ไม่ใช่โคลน ผมถอยหลังทันที หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ คืนนั้นผมนอนไม่หลับ เพราะทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคน ยืนอยู่ฝั่งกำแพง ยืนฟังเสียงหายใจของผม แล้วรอ รอวันที่ผมจะข้ามไปหาเขาเอง และผมไม่รู้เลยว่า บ้านข้างๆหลังนั้น ไม่ได้ไม่มีคนอยู่ แต่มันไม่เคยว่าง เรื่องผีข้างบ้าน หลังจากคืนนั้น ผมเริ่มสังเกตว่าเสียงจากบ้านข้างๆ ไม่ได้มาแบบสุ่ม มันมาตรงเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้าเสียงเหมือนมีใครเดินลากเท้าบนพื้นปูน ตีสองตรง เสียงขูดกำแพง ตีสองยี่สิบ เสียงเคาะช้าๆ ช้า ไม่ถี่ ไม่แรง แต่หนักแน่นเหมือนคนที่รู้ว่าผมตื่นอยู่ คืนหนึ่งผมลองอัดเสียงไว้ในโทรศัพท์ เปิดไมค์ทิ้งไว้ก่อนนอน แล้วแกล้งทำเหมือนหลับ ตอนเช้า ไฟล์เสียงยาวเกือบ หก ชั่วโมง แต่พอเปิดฟังช่วงตีสองตรง มีแค่ความเงียบ เงียบสนิท เหมือนมีใครบางอย่างไม่ต้องการให้เครื่องได้ยิน แต่ต้องการให้ผมได้ยินคนเดียว ผมเริ่มไม่ออกไปยืนใกล้กำแพง เริ่มเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืน แต่ไม่ว่าจะเปิดไฟสว่างแค่ไหน พอถึงเวลานั้น เงาของกำแพงจะดูยาวผิดปกติ เหมือนมันยื่นเข้ามาในบ้านผมมากขึ้นทุกคืน คืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังจะปิดไฟห้องนั่งเล่น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 คราวนี้ไม่ได้ดังจากกำแพง แต่มาจากหน้าต่างฝั่งที่ติดกับบ้านข้างๆ ผมยืนนิ่ง ลมหายใจติดอยู่ในอก ไม่กล้าขยับ ก๊อก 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 ช้าลง หนักขึ้น ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ผ้าม่านขยับเบาๆ เหมือนมีลมพัด แต่คืนนั้นไม่มีลม ผมดึงผ้าม่านออกนิดเดียว ชะโงกตาไปดู สิ่งที่ผมเห็นทำให้ขาผมแทบทรุด มีมือหนึ่งข้าง ซีดขาว ผอมผิดรูป เล็บยาวและดำ กำลังแนบอยู่ที่กระจก ไม่เคาะ แค่วาง เหมือนไม่จำเป็นต้องส่งเสียงอีก แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น คราวนี้ชัดเจน ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู อยู่ข้างๆกันแท้ๆ ทำไมไม่มาทักกันบ้าง ผมถอยหลังทันที หัวชนตู้จนเสียงดัง มือที่กระจกค่อยๆเลื่อนลง ทิ้งรอยคราบบางอย่างไว้ พอผมรวบรวมสติ กล้ากลับไปดูอีกครั้ง หน้าต่าง ว่างเปล่า ไม่มีมือ ไม่มีรอย เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่บนพื้นหน้าต่าง มีดินเปียกๆหยดอยู่สามหยด ดินแบบเดียวกับ ดินที่ใช้ถมหลุมศพ เช้าวันถัดมา ผมตัดสินใจถามป้าข้างบ้านฝั่งตรงข้าม ป้าเป็นคนแก่ที่อยู่ซอยนี้มานาน เห็นทุกอย่างตั้งแต่ผมย้ายมา พอผมพูดถึงบ้านข้างๆ สีหน้าป้าเปลี่ยนทันที ป้าวางถุงกับข้าวลง แล้วพูดเสียงเบา เอ็งไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ผมขนลุก ถามกลับว่าเขาคือใคร ป้ามองไปที่กำแพงระหว่างบ้าน ก่อนจะส่ายหัวช้าๆ บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครอยู่ ป้าเล่าว่าหลายปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่บ้านนั้น มีพ่อ แม่ และลูกชายวัยรุ่น คืนหนึ่ง เพื่อนบ้านได้ยินเสียงทะเลาะ เสียงทุบ เสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู เช้าวันรุ่งขึ้น บ้านทั้งหลังเงียบ ตำรวจมา รถพยาบาลมา แล้วทุกอย่างก็จบลงแบบไม่มีใครพูดถึงอีก เขาบอกว่าทั้งครอบครัวหายไป
ป้าพูดพลางก้มหน้า แต่คนในซอยรู้ดีว่า มีใครบางคนไม่เคยไปไหน ป้าจับแขนผมแน่น แรงกว่าที่คิดว่าคนแก่จะทำได้ ถ้าได้ยินเสียง อย่าตอบ ถ้าเขาเรียก อย่าขานรับ และที่สำคัญ ป้าหยุดพูด มองตาผมตรงๆ อย่าข้ามกำแพงไปเด็ดขาด คืนนั้นผมกลับบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้ง พยายามบอกตัวเองว่าทั้งหมดเป็นแค่ความกลัว แต่พอถึงเวลาตีสองตรง เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงขูด ไม่ใช่เสียงเคาะ แต่เป็นเสียงเหมือนมีใครกำลังขุดดิน ช้าๆ สม่ำเสมอ อยู่ใกล้กำแพงฝั่งผมมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมา และพร้อมกับเสียงนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว กำแพงก็ไม่จำเป็นแล้ว
เสียงขุดดินดังอยู่นานเกือบชั่วโมง ช้า สม่ำเสมอ ไม่เร่ง เหมือนคนที่รู้ว่าไม่มีใครมาขัดขวาง ผมนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าเปิดไฟเพิ่ม เพราะทุกครั้งที่ผมลุก เสียงนั้นจะหยุด เหมือนมันรู้ว่าผมฟังอยู่ และพอผมนั่งนิ่ง เสียงก็จะกลับมาอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิมผมพยายามโทรหาป้าข้างบ้าน โทรศัพท์ดัง แต่ไม่มีคนรับ ผมมองนาฬิกา ตีสองสิบแปด ทันใดนั้น เสียงขุดหยุดลง ความเงียบที่ตามมาแน่นจนผมรู้สึกเจ็บหู ก่อนที่เสียงใหม่จะดังขึ้น เสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเคาะจากใต้พื้นบ้าน ตึก ตึก ไม่ใช่แรง แต่หนักเหมือนเคาะจากด้านล่างขึ้นมา ผมลุกพรวด มองลงไปที่พื้นห้องนั่งเล่น กระเบื้องตรงมุมใกล้กำแพง มีฝุ่นผงร่วงออกมาเบาๆ ตึก ตึก ครั้งนี้ผมได้ยินชัด มันไม่ใช่การเคาะ แต่มันคือการดัน ผมถอยหลังจนหลังชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะขาด แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ไม่ได้มาจากกำแพง ไม่ได้มาจากหน้าต่าง แต่มาจากใต้ฝ่าเท้าผม เจอกันแล้ว ผมกรีดร้อง รีบคว้ากุญแจรถ วิ่งออกจากบ้านทั้งชุดนอน ไม่หันกลับไปมอง ไม่สนใจเสียงอะไรทั้งนั้น คืนนั้นผมได้นอนที่รถ จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ เปิดไฟทั้งคืน ไม่หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว เช้าแล้ว แต่ผมไม่กล้ากลับเข้าบ้าน ผมตัดสินใจโทรหาเจ้าของบ้าน ชายวัยกลางคน เสียงราบเรียบ เหมือนคนที่ไม่อยากคุย พอผมเล่าเรื่องเสียง เรื่องกำแพง เรื่องบ้านข้างๆ เขาเงียบไปนาน นานจนผมคิดว่าสายหลุด ก่อนจะพูดแค่ประโยคเดียว
คุณไปยุ่งอะไรกับกำแพงหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ ผมไม่เคยข้าม ไม่เคยแตะ ไม่เคยแม้แต่มองนานๆ ปลายสายถอนหายใจ เสียงสั่นนิดหนึ่ง งั้น คุณฟังผมนะ บ้านข้างๆกับบ้านคุณ จริงๆแล้ว เคยเป็นหลังเดียวกัน ผมรู้สึกเย็นวาบทั้งตัว เขาเล่าว่า บ้านสองหลังนี้เคยเป็นบ้านหลังใหญ่ สร้างครอบครัวเดียวอยู่ คืนเกิดเหตุ ลูกชายฆ่าพ่อแม่ แล้วฝังศพไว้ใต้พื้นบ้าน แต่ก่อนที่ตำรวจจะเจอ เขาหายไป เจ้าของบ้านหยุดพูด ก่อนจะเสริมเสียงเบา ตอนแบ่งบ้านขาย เขาทุบผนัง ก่อกำแพงใหม่ แต่ไม่มีใครกล้ารื้อพื้น แล้ว ลูกชายล่ะครับ ผมถามเสียงแห้ง ปลายสายเงียบอีกครั้ง เขาไม่เคยถูกจับ แต่ก็ไม่มีใครเห็นเขาออกจากบ้านนั้นเลย ผมวางสาย มือสั่น ลมหายใจไม่เป็นจังหวะ ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า เสียงที่ผมได้ยิน ไม่ใช่ผีที่เร่ร่อน แต่มันคือเจ้าของบ้านที่ยังไม่ยอมออกไป ผมกลับบ้านตอนบ่าย แดดแรง ทุกอย่างดูปกติ เหมือนคืนก่อนเป็นแค่ฝัน แต่พอเดินเข้าไปใกล้กำแพง ผมเห็นสิ่งที่ไม่เคยมี รอยร้าวยาวจากพื้น ไต่ขึ้นไปบนกำแพง เหมือนอะไรบางอย่าง พยายามแยกมันออก ผมเอามือแตะ ปูนเย็นผิดปกติ ทั้งที่แดดส่องตรงนั้นเต็มๆ และในรอยร้าว ผมได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นอับ กลิ่นดิน และกลิ่นเหม็นจางๆ เหมือนเนื้อที่ถูกฝังมานาน ผมถอยออก แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก ชัดเจน ไม่ต้องตีความ กำแพงมันบางลงแล้ว เหมือนใจของเธอเลย ผมรู้ทันทีว่า คืนนี้ผมหนีไม่ได้อีกแล้ว คืนนั้น ผมไม่เปิดไฟ ไม่เปิดทีวี ไม่เปิดแอร์ ผมนั่งอยู่กลางบ้าน หลังพิงผนัง หันหน้าเข้าหากำแพงที่กั้นระหว่างผมกับบ้านข้างๆ กำแพงที่เคยเป็นแค่ปูน แต่ตอนนี้มันเหมือนผิวหนังบางๆที่มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า เสียงก้าวเท้าดังตามเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้น มันดังอยู่ในบ้านผม แฉะ แฉะ เหมือนคนเดินเท้าเปล่าบนกระเบื้อง ช้า ลาก ตั้งใจให้ได้ยิน ผมกำมือแน่น บอกตัวเองว่าอย่าหัน อย่ามอง อย่ารับรู้ แต่เสียงนั้นหยุดตรงหน้ากำแพง ก่อนที่เสียงขูดจะดังขึ้นอีกครั้ง ดัง แรง รุนแรงกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ผงปูนร่วงลงมาเป็นสาย รอยร้าวขยาย เหมือนอะไรบางอย่างกำลังดันตัวออกมา แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเดียว แต่หลายเสียง ซ้อนกัน ทับกัน แตกพร่า เราอยู่ตรงนี้มาตลอด แค่เธอไม่เคยฟัง ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ผมลุกขึ้น คว้าค้อนที่เตรียมไว้ ทั้งที่รู้ดีว่ามันไม่มีประโยชน์ เสียงดังปึ้ง กำแพงแตกเป็นรู อากาศเย็นจัดพุ่งเข้ามา พร้อมกลิ่นเหม็นเน่าที่ทำให้ผมแทบอาเจียน ผมส่องไฟฉายเข้าไป อีกฝั่ง ไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่บาน แต่มันคือโพรงดินขนาดใหญ่ มีไม้เก่า มีผ้า มีกระดูก ซ้อนทับกันอย่างไม่เป็นระเบียบ และตรงกลางโพรง มีคนนั่งงอเข่า หลังค่อม ผิวหนังติดกระดูก ดวงตาเปิดกว้าง จ้องมาที่ผมโดยไม่กระพริบ เขายิ้ม รอยยิ้มที่เหลือแต่ฟัน ในที่สุดก็มีคนข้างบ้านกลับมาอยู่กับผมสักที ผมถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้าทรุด กระเบื้องแตก ร่างผมร่นลงไปในโพรงเดียวกับเขา ความมืด กลิ่น เสียงหายใจของใครบางคน ใกล้จนผมรู้สึกถึงลมที่ออกจากปากเขา ไฟฉายหลุดจากมือ กลิ้งไปหยุดตรงมุมหนึ่ง ผมเห็นศพ ไม่ใช่แค่สอง แต่หลายร่าง บางร่างยังมีเสื้อผ้าที่ดูใหม่กว่าที่คิด คนเช่า คนแปลกหน้า และบางคน ผมจำหน้าได้ คือคนที่เคยทักผมในซอย คือป้าข้างบ้าน คือเจ้าของบ้าน ทุกคนอยู่ด้วยกันหมดแล้ว เสียงเขาพูดอย่างพอใจ บ้านหลังนี้ไม่เคยปล่อยใครไป มันแค่รอคนมาแทน ผมกรีดร้อง พยายามปีนขึ้น แต่มี